เนี่ย ตอนนี้ก็พอกินแล้วครับ บ่ลวกก็ป่นเลยนี่ โอ้คัดคัดคัด มันออกแตกว่ามันมันบอก เอ้ยอะไรก็ออก นี่ก็ออกเชื่อมัน เชื่อมันแตก มามามึงเฮ็ดนี่เฮ็ดมันแตก ของมันแตกว่ะ เนี่ย ตอนนี้ก็พอกินแล้วครับ บ่ลวกก็ป่นเลยนี่ เอ้ยอะไรก็ออก นี่ก็ออกเชื่อมัน เชื่อมันแตก เออได้ปล่อยเองลูก โอ้อันนี้ อันนี้ แกว่าวะ
แล้วก็เปลี่ยนทางเอาหัวมันเข้า
เดี๋ยวนี้ เอาละ ไป
เดี๋ยวกลับด้านแล้ว
เออมันบออกท่านี้ท่านี้มันแห้งเลยนะ มันแห้ง
ก็มันบ่โหดทางหน้า
มันบออกนะพี่ โอ้คัดคัดคัด มันออกแตกว่ามันมันบอก ตุ้มแตก คุยใส่บ่ล่ะเฮ้ย ออกข้างหัวมัน ตุ้มแตก คุยใส่บ่ล่ะเฮ้ย
แล้วก็เปลี่ยนทางเอาหัวมันเข้า
เดี๋ยวนี้ เอาละ ไป เออได้ปล่อยเองลูก
แล้วก็เปลี่ยนทางเอาหัวมันเข้า
เดี๋ยวนี้ เอาละ ไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวข้าทิพย์ข้าทิพย์อย่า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 เดี๋ยวแป๊บนึงออกข้างหัวมัน เดี๋ยวไป เดี๋ยวข้าทิพย์ข้าทิพย์อย่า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 เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้อันนี้ อันนี้ แกว่าวะ ออกข้างหัวมัน เออได้ปล่อยเองลูก ทุ่งแตก คุยใส่บ่ล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวกลับด้านแล้ว
เออมันบออกท่านี่ท่านี่มันแห้งเลยนะ มันแห้ง
ก็มันบ่หดทางหน้า
มันบออกนะพี่
แล้วต้องเปลี่ยนทางเอาหัวมันเข้า
เดี๋ยวนี้ เอาละ ไป มามามึงเฮ็ดนี่เฮ็ดมันแตก ของมันแตกว่ะ ออกข้างหัวมัน เอ้ยอะไรก็ออก นี่ก็ออกเชื่อมัน เชื่อมันแตก โอ้อันนี้ อันนี้ แกว่า เออได้ปล่อยเองลูก เออได้ปล่อยเองลูก
แล้วต้องเปลี่ยนทางเอาหัวมันเข้า
เดี๋ยวนี้ เอาละ ไป เออได้ปล่อยเองลูก เดี๋ยวไป เดี๋ยวข้าทิพย์ข้าทิพย์อย่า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 เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยอะไรก็ออก นี่ก็ออกเชื่อมัน เชื่อมันแตก โอ้อันนี้ อันนี้ แกว่า เอ้ยอะไรก็ออก นี่ก็ออกเชื่อมัน เชื่อมันแตก คุยใส่บ่ล่ะเฮ้ย เนี่ย ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วครับ บ่ลวกก็ป่นเลยนี่ โอ้คัดคัดคัด มันออกแตกว่ามันมันบอก โอ้อันนี้ อันนี้ แกว่า เอาไป
เอาโคกรถมันเลยเอาโคกกับกาแฟรถเลย
ฮะ โอ้อันนี้ อันนี้ แกว่าวะ เออได้ปล่อยเองลูก บ่แม่นได้เวลาหดน้ำมาถือแตกมันมาถือแต่ทางรากมันเห็นบ่
แม่นครับ
เออ
ตั้งเบิดเขาที่จะเฮ็ดลูก
โอ้อันนี้ อันนี้ แกว่าวะ ตุ้มแตก คุยใส่บ่ล่ะเฮ้ย เออได้ปล่อยเองลูก เออได้ปล่อยเองลูก เนี่ย ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วครับ บ่ลวกก็ป่นเลยนี่ เอ้ยอะไรก็ออก นี่ก็ออกเชื่อมัน เชื่อมันแตก โอ้คัดคัดคัด มันออกแตกว่ามันมันบอก
ยักกลับด้านแล้ว
เออมันบออกท่านี่ท่านี่มันแห้งเลยนะ มันแห้ง
กับมันบ่โหดทางหน้า
มันบออกนะพี่ออกข้างหัวมัน บ่แม่นได้เวลาหดน้ำมาถือแตกมันมาถือแต่ทางรากมันเห็นบ่
แม่นครับ
เออ
ตั้งเบิดเขาที่จะเฮ็ดลูก
มามามึงเฮ็ดนี่เฮ็ดมันแตก ของมันแตกว่ะ บ่แม่นได้เวลาหดน้ำมาถือแตกมันมาถือแต่ทางรากมันเห็นบ่
แม่นครับ
เออ
ตั้งเบิดเขาที่จะเฮ็ดลูก
โอ้คัดคัดคัด มันออกแตกว่ะมันมันบ่ ตุ้มแตก คุยใส่บ่ล่ะเฮ้ย โอ้คัดคัดคัด มันออกแตกว่ะมันมันบ่ออกข้างหัวมัน
แล้วก็เปลี่ยนทางเอาหัวมันเข้า
เดี๋ยวนี้ เอาละ ไป ไอ้อะไรก็ออก นี่ก็ออกเชื่อมัน เชื่อมันแตก โอ้คัดคัดคัด มันออกแตกว่ามันมันบอก เนี่ย ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วครับ บ่ลวกก็ป่นเลยนี่ เอาไป
เอาโคกรสมันเลยเอาโค้กกับกาแฟรสเลย
ฮะ เอาไป
เอาโค้กรสมันเลยเอาโค้กกับกาแฟรสเลย
ฮะ ออกข้างหัวมัน